ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมชื่อจักรพัฒน์ชื่นตานะครับ เป็นอาสาสมัคร หน่วยกู้ภัยมูลนิธิศิษย์พระ geekong อุบลราชธานีจุดเมืองนะครับ วันนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆที่ชมคลิปทุกท่านนะครับ ได้ พบกับภารกิจกู้ภัยนะครับ ว่า จุดประสงค์ของกู้ภัยที่เขาเปิดเสียงไซเรน เปิดไฟขอทางผู้ท่านนั้น มีจุดประสงค์อะไร เข้าเหตุช่วยคนเจ็บจริงหรือไม่ เดี๋ยวไปชมนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมมีรุ่นพี่มาด้วยหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวไปพบกับรุ่นพี่คนนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชวรุต ดุจดานะครับ <coughs> เป็นอาสาสมัครที่มูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี chee tum khor นะครับ เป็นอาสาสมัครเช่นกัน อยู่ในเขตจุดเมืองอุบลราชธานีนะครับ
ครับ ภารกิจของเราจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้จะมีเหตุ หรือไม่ เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผม กับพี่ป่านก็ standby กันอยู่ที่ป้อมหลังจุดสนีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 4:50 น่าจะได้นะครับ ก็ยังไม่มีเหตุอะไร ประชาชนทั่วไปครับก็สัญจรเข้าที่พักนะครับ เพราะว่าโซนนี้จะเป็นจุดกลางเมืองจะมีตึกพักเยอะนะครับ ก็ ที่เรา ทำงานอาสากู้ภัยตรงนี้ คือทำด้วยใจ จริงๆนะครับไม่มีผลตอบแทนอะไร ทำไปก็มีทั้งสองฝ่ายครับ มีทั้งคนเห็นด้วย มีทั้งคนไม่เห็นด้วย ก็อย่างเช่น เวลาเราขับรถเข้าเหตุนะครับพี่ปานก็
ใช่ครับ
บางคนเขาก็จะว่ายังไงกู้ภัยเปิดไฟเปิดหวอขับ ซิกแซกนะครับ อันตรายจะรีบไปไหน จริงๆแล้วนี่เรารีบไปช่วยผู้บาดเจ็บนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอื่น ไม่ได้มีเจตนาจะแข่งขันกันหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ อยากจะฝาก ถึง คนใช้รถใช้ถนนนิดนึงนะครับนะพี่เนาะ
ใช่
ก็ ถือว่าเป็นน้ำใจคนไทยด้วยกันนะครับ ถือว่าการที่ท่าน หลบทาง ให้รถกู้ภัยรถฉุกเฉินของเราไม่ใช่ ก็ถือว่าเป็นการที่ท่านทำบุญด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งชีวิตมีคุณค่านะครับ แต่ละวินาทีที่เราจะถึงผู้บาดเจ็บนั้น มีคุณค่ามากๆเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ยังไม่มีเหตุอะไรนะครับ เราก็ยังรอคอยกันต่อไป มีเหตุเมื่อไหร่ เราก็พร้อมที่จะออกช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยในทุกๆเคสนะครับ รอคอยกันต่อไป ครับตอนนี้เราก็รับแจ้งว่ามีเหตุว40นะครับอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ห่างจากนี่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปตรวจสอบกันนะครับ
ที่โรงพยาบาลไหนอยู่บ่ครับ เดี๋ยวจะไปเอา พี่ 50 องศาเลย 50 องศาครับผม เดี๋ยวสีชมพูนะ เดี๋ยวขึ้นไปนั่น ครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับนะ
ครับที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่ก็เป็นเหตุว40นะครับ มอไซค์ล้มด้วยตนเองนะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายนะครับ โชคดีนะครับที่ผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ไม่ เจ็บมากนะครับ ยังรู้สึกตัวดีนะครับ ก็ให้รถ รอเขตกู้ชีพในจุดเมืองเรา รับดำเนินการส่งผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้นะครับผมกับ พี่ป่านะครับก็ ไปที่เกิดเหตุแล้วนะครับกำลังกลับไป ที่ รับผิดชอบนะครับ ยังรอคอยเหตุต่อไปครับผม
ครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากถึงผู้ที่ชมคลิปนี้ทุกๆท่านนะครับ อยากให้ท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในบ้านอยู่นอกบ้าน หรือว่าท่านจะใช้รถใช้ถนนนะครับ สัญจรไปมาที่ต่างๆ ครับผมก็อยากให้พี่ป่านแนะนำแง่คิดในการใช้ชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ
ครับในการใช้รถใช้ถนนแต่ละครั้งเราควรเคารพกฎจราจร และคำนึงถึงความปลอดภัยของคนรอบข้างเราด้วยไม่ใช่แค่เราตัวเราเอง น้ำใจบนท้องถนนเป็นสิ่งสำคัญครับเมื่อใดที่เราเท้าพ้นพื้นอันตรายอยู่รอบตัวเราทุกเมื่อครับ
ครับผมอยากจะฝากให้ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพบพวกเรา คุณต้องไม่ประมาทขอบคุณครับ